ที่หาย
สะกดจะแบตหมดใช่ไหม
ก็ผมเป็นคนเรียวๆอะครับ
ตัดในคอม
ตัดต่อแล้วช็อตเป็นช็อตไปไม่ได้เอามารวมกันอะไรอย่างนี้
ก็ถ่ายแค่นี้ แล้วก็ส่งๆไป
เนี่ย
อาจารย์กูเป็นคนชิวๆไง
อ่าตอนชิวๆ
เออ
โอ้จะเล่นแล้วกูไม่อยากเล่นแล้วเดี๋ยวออกไปภาพกูดูไม่ดี
อืม
แค่นี้ก็เละพอแล้ว อาจารย์อาจารย์อาจารย์ เฮ้ยมีแก๊งใหญ่กว่านี้ มีมีแบบ อยู่กันเป็นจีอ่ะ นวดจานจานเราเทียมมึงรับสัญญาดีเลยวะ
น่าจะแรง เข้ามาลูกออกเลย ก็น่าจะแรงแรงไม่แรงมันหายไปหมดแล้ว
อะไร
เย้
ถ่ายอะไรอ่ะ
ถ่ายฟุตเทจด้วย
มึงถ่ายพุทธด้วย นี่เป็นตีนอย่างที่หมามาหรือเปล่าก็ไม่รู้ไปถ่ายเนี่ย
ถ่ายมาได้ถ่ายมา
กำลังหัน
สัมภาษณ์ด้วยสัมภาษณ์ด้วยสัมภาษณ์สัมภาษณ์
ระวังมันกินอะไรอยู่ก็ไม่รู้นั่นไง
เอ๊ะจองแล้วจองแล้ว
ขอโทษครับ
โอ้ยนั่งจอบรอเลย
ไปเพื่อนมัน
นี่โอ้โหทำพวกมึงคุยอะไรกับเพื่อนกู
ผวาหมด
ไปต้นส้ม
ไม่
มึงดูดิสี
เออพี่เชื่อนี่
อืออ่า
พี่โป๊ะพี่โป๊ะมันหมดแล้ว
เดินสำรวจ
กล้วยด่างนะ
หลังมอ
กล้วยด่างนะ
วันนี้เดินเดินทัศนศึกษา
ดัง ดังเลย
เอ้า กล้วยว่าสีเหลือง
ไม่
ทัศนศึกษากับชาวกลุ่ม ลูกเสือตัวน้อย
โอ้
เรามองไม่เห็นเลย
มันบอกถ้าไม่มีกองลงมากัดพวกเรา
อะไร ไหน
มันนั่งมอง
ไหน
มันคือขอบคุณนะ
อ๋อเห็นเห็นแล้วมันหันตามปะ
ถ่ายถ่ายมึง
แกเอาพุทธา
อะไรนะ
แกเอาพุทธา
ใช่เหรอมึงถ่ายเยอะใช่ไหม
อืม ไม่เยอะติดลิขสิทธิ์เลยเฮีย
มึงถ่ายเยอะใช่ไหม
อืม
หน้าเฟซครับขายเสื้อผ้าวินเทจครับ
มามา หน้าเฟซใครไม่รู้ไม่บอกชื่อด้วย
เออหน้าเฟซเนี่ยไม่กูก็ไอบอลนี่แหละ
ไม่เอาไม่เอา
นะ อะไรสิวเหรอมั้ง
<laughs>
เข้าได้ครับวสมวสันอะไรเงี้ย
ชอบ
ยันทงยันฮีเข้าได้ไหม เข้ากูไอ้เชี่ยจะเข้าปะล่ะ
เอาผมขอหน่อยดิ
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยว สีเงินนี่สีฟ้า
เอวก็ต้องเอานี้ได้แหละ
วินดีเซลนี่ตัวประกอบเอาแต่งเอาแต่งให้เหมือนวินดีเซล
ร้อน
อืม
นี่เหรอมีเวลาข้างด้วย
เนี่ยสี่สามประตู
เฮ้ย
แล้วเปิดเพลงแบบ
เนี่ยเฟี้ยวจัด
คนละคัน
เปิดเพลงแบบ
โตต้าขาว
แล้วก็เริ่มมันก็ขยับ เป็นเพลง
อะไรโชคพังหรือเปล่า
ได้ด่างไง
กูลืมกุญแจรถอ่ะ
อยู่ไหน
คือรถ
เออถ้า
หายแล้วมั้ง
ถ้าหายก็หายแค่นั้นแหละ
หายไปแค่ตาหา
เออเขาแยกไปแจ้งความมาเลย
ไม่ได้แจ้งความ
เป็นหมบ้างเลยคนนั้น
<laughs>
ยูทูบเบอร์
ตะกร้องไงตะกร้องมันจะมีท่าเดินของมัน
สั่นหมดเลยตอนนี้กล้องหมดดึงดึงดึงเราอ่ะ
มีการสั่นไหมอ่ะ
ถือถือแล้วยังจะต้องดัก
เอ๊ะขายฟุตบาทด้วย
แล้วก็ทำ
เดิน
ไม่แล้วก็เดินผ่านไปไงพอเดินผ่านไปปุ๊บก็เดินกลับกลับมาเก็บ
แล้วก็ทำ
เหมือนเราเดินป่ายังไงก็ไม่รู้
เดินไม่เห็น
เห็นรองเท้าด้วยเห็นรองเท้าด้วย
น่าจะเหนื่อย ขอขอคิดดิ มันเอาเอานี้แล้วเหรอ
เออมันเป็นเนินยาวนะ
อืม
อย่างอันนู้นมันจะเป็นเนินสั้น
แล้วมันก็มาเจออีกรูนึง หยุดอะไรนะ มีรูอยู่เห็นแค่ต้องโทษแล้วก็มาปีนกำแพงดูกัน
สวยอ่ะ มาถึงทงขวา
เออกูต้นแค่มา สั่งเนี่ยเก้าอี้โต๊ะ
ปริศนารูปริศเอ้ยรูปปริศนา
อะไร อะไร พูด พูดพูดให้มาดีๆไอ้เที่ยวเฉยๆสาระ
เดิน เดินมันไกลจินเลย
แล้วพูดขึ้นแบบทำโค้ง
ไปกันหมดเลย
นั่งกระบะ
เราขึ้นไปไหนหรือเปล่า
แต่ที่ก็ให้ลงดิแล้วก็เดินขึ้นมา เออ เขาก็เลยยอม
หน่อมแนมหน่อมแนม ไปไป ก็
โอ้เหม็นเลย ไม่น่าเลย ไม่น่าเลย
เหม็นสาบเลย ไปไป โอ้ยจะนั่งกันไหม
เอ้ย
คุยกันคุยกัน มามา หูหน้ายังโหดเลยไอ้เหี้ยหน้าไม่เป็นมิตร
มานิ่งด้วย
มา หูตั้งด้วยบอล
ยอมแล้วยอมแล้วยอมสยบแล้ว
มันสงสัยอ่ะ
มันมาอีกแล้ว มันมาอีกแล้ว
โอ้โห
มันคิดว่าตีเพื่อนมันไงมันก็เลย เอ้ยมีเรื่องเพราะว่า
เอ็นคือเราเอ็นตรงนี้
อย่ามาแตะตัวฉัน กูถ่ายคลิปนะไอ้สัตว์
เฮ้ยไม่ดูไม่ดูไม่ดู
หลักฐานอะไรถ่ายเป็นหลักฐาน
ไม่ดูเรียกมันดิเอาเรียกมันดิ
เออมาจับ
ไม่ดูไม่ดู มันชื่ออะไร
ไม่ดู
ชื่อด
อดัมสมิธ
ถ่ายหาแมงบ่เนาะ กัดแมป อุ้ย
ำมันไปถือไม้ แล้วใจก็ไปอยู่ตรงกลาง
สุดท้ายก็วิ่งไปวิ่งหลังโม
บอกเป็นเด้อ
ปิดคลิป
เราต้องให้ผู้หญิงอ่ะ
ไอ้มึงก็ไป กูไม่ได้ไป ไปที่ไปนั่นน่ะ ก็มีมึงที่ไอ้นันที่ไอ้นันบอกว่าไอ้ที่พ่อมันเข้าโรงพยาบาลแล้วมันจะวิ่งแล้วมันจะวิ่งไป